เอ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมพรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงเยอะที่สุด ชนะแบบถล่มทลายเลยนะ แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาล วันนี้เราจะมาลองไขปริศนานี้กันค่ะ ด้วยเครื่องมือที่จะช่วยถอดรหัสเกมการเมืองไทย รับรองเลยว่า หลังจากนี้มุมมองที่มีต่อการเลือกตั้งจะเปลี่ยนไปเลย ใช่ครับคำถามนี้เลยทำไมพรรคที่ได้คะแนนเยอะสุดถึงแพ้ได้ มันเป็นคำถามที่หลายคนก็งงๆกันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย เรามาลองถอดรหัสกลเกมเบื้องหลังที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนนี้ด้วยกันครับ และเครื่องมือที่เราจะใช้ไขปริศนานี้กันนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ทฤษฎีเกม หรือ Game Theory นั่นเอง ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็เหมือนกับศาสตร์ของการอ่านใจ ที่ช่วยให้เราเข้าใจได้ว่า เอ๊ะทำไมนักการเมืองถึงเลือกเดินหมากแบบนี้ เลือกทำแบบนั้น ในเกมที่เดิมพันมันสูงลิ่วอย่างการเลือกตั้ง เอาละครับ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องเข้าใจกติกาพื้นฐานที่สุดของเกมนี้กันก่อน ประเด็นก็คือ เราเนี่ยไม่ได้กาบัตรเลือกนายกรัฐมนตรีกันโดยตรง แต่เราเลือกสสหรือผู้แทนราษฎรของเราเข้าไป แล้วพวกเขาเนี่ยแหละครับ ที่จะไปทำหน้าที่โหวตเลือกผู้นำในสภาอีกทีนึง ดูไทม์ไลน์นี้แล้วจะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าไอ้วันเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นแค่การเดินหมากตาแรกเท่านั้นเอง เพราะกว่าจะไปถึงปลายทางคือการจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย โอ้โห มันยังมีเกมอีกหลายด่านให้ต้องฝ่าฟันกันอีกยาวเลยแหละครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เกมด่านแรกกันเลยดีกว่า เกมที่ว่าด้วย 2 สมรภูมิรบครับ นั่นก็คือการสู้เพื่อเอาชนะในระดับเขต กับการสู้เพื่อเอาชนะใจคนทั้งประเทศ คือในสนามเลือกตั้งของไทยเนี่ยนะคะพรรคการเมืองต้องเล่น 2 เกมนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย เกมแรกคือเกมสสเขต อันนี้ต้องเน้นชนะใจคนในพื้นที่ให้ได้ ต้องอาศัยผู้สมัครที่แข็งแกร่ง มีเครือข่ายท้องถิ่นที่แน่นปึก ส่วนอีกเกมคือเกมสสบัญชีรายชื่อ อันนี้ต้องสร้างกระแสระดับประเทศ ให้ดังเปรี้ยงปร้างเลย เพื่อกวาดคะแนนจากภาพรวมของพรรค ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่า บางพรรคอาจจะเก่งเกมพื้นที่มาก แต่ในขณะที่อีกพรรคอาจจะเป็นเจ้าแห่งเกมกระแสระดับประเทศก็ได้ค่ะ ทีนี้มาดูกันที่เกมที่ 2 ครับ ศิลปะแห่งการส่งสัญญาณ หรือก็คือช่วงเวลาที่คำปราศรัยไม่ได้มีความหมายแค่เท่าที่ได้ยิน เพราะเมื่อเกมในสนามเลือกตั้งมันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย การสื่อสารต่างๆ มันไม่ได้มีไว้แค่บอกเราที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณไปถึงคู่แข่งและพันธมิตรในอนาคตด้วย ไปดูกันครับว่าเขาส่งซิกกันยังไง ใช่เลยครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ คือทุกถ้อยคำทุกนโยบายที่ประกาศออกมาเนี่ย มันไม่ได้มีไว้สำหรับเราที่เป็นคนฟังอย่างเดียว แต่มันคือการส่งสัญญาณที่แฝงเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ไปถึงผู้เล่นคนอื่น ๆ ในสนามการเมืองอยู่เสมอเลย ลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่พรรคไหนประกาศนโยบายออกมาแบบชัดเจน แข็งกร้าวมาก ไม่ยอมใครเลย นั่นแหละครับ คือการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปบอกผู้เล่นคนอื่นว่า เรื่องนี้เราไม่ถอยนะ ไม่มีความยืดหยุ่นใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าพรรคไหนให้สัญญาแบบกว้างๆ คลุมเครือ เปิดช่องให้ตีความได้เยอะๆ นั่นก็อาจจะหมายความว่าเขากำลังเปิดประตูรอการเจรจาต่อรองในอนาคตอยู่นั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงช่วง End Game กันแล้ว ผลคะแนนเลือกตั้งประกาศออกมาแล้ว แต่เกมยังไม่จบนะครับ อันที่จริงต้องบอกว่าช่วงที่เข้มข้นที่สุด มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นตอนนี้ต่างหาก คือพอหลังเลือกตั้งปุ๊บนะครับ ตัวเลขอื่นๆ แทบจะไม่มีความหมายเลย มีแค่ตัวเลขมหัศจรรย์ตัวนี้เท่านั้นที่สำคัญที่สุด นั่นคือ 251 ครับ นี่คือเสียงข้างมากที่จำเป็นในการเลือกนายกรัฐมนตรี และการแข่งขันเพื่อรวบรวมเสียงให้ถึงเลขนี้ให้ได้เนี่ยแหละครับ คือเกมที่ทุกฝ่ายต้องหาทางร่วมมือกัน หรือที่เรียกว่าเป็นเกมแห่งการประสานงานนั่นเอง แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าการเจรจาต่อรองเพื่อหาทางร่วมมือกันเนี่ย มันดันถึงทางตันละครับ สถานการณ์มันก็จะเปลี่ยนไปทันทีเลย มันจะกลายสภาพเป็นเกมวัดใจ หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Game of Chicken ซึ่งเป็นเกมที่เดิมพันสูงมาก แล้วไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายที่ต้องถอยก่อน และนี่คือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของเกมนี้เลยครับ คือมันมีทางเลือกอยู่สองทางที่แย่พอๆกัน ทางแรก ถ้ายอมเป็นฝ่ายถอยก่อน ก็เสี่ยงเสียหน้าทำให้ฐานเสียงตัวเองผิดหวังแต่ ถ้าเลือกที่จะยืนกราน ไม่ยอมถอยก็เสี่ยงที่จะทำให้ประเทศติดหล่มเกิดสุญญากาศทางการเมืองขึ้นมาได้ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้ยินพรรคการเมือง เริ่มพูดทำนองว่า เราพร้อมรับฟังความเห็น หรือเราต้องช่วยกันหาทางออกเพื่อประเทศนะครับ ให้รู้ไว้เลยว่า นี่คือสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า พวกเขากำลังจะหักหลบในเกมวัดใจ หรือพูดง่ายๆก็คือ เตรียมตัวจะยอมถอยแล้วนั่นเอง เอาละครับ พอเราเข้าใจกติกาและกลยุทธ์ของผู้เล่นกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่เป็นคู่มือสำหรับคนดูอย่างเราๆกันบ้างครับ มาดูกันว่าจะมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เราวิเคราะห์การเมือง ได้สนุกและเฉียบคมยิ่งขึ้น ตารางนี้จะช่วยสรุปภาพรวมของทั้งเกมให้เห็นชัดขึ้นเยอะเลยครับ เราจะเห็นเลยว่าผู้เล่นหลักแต่ละฝ่ายมีใครบ้าง แล้วแต่ละฝ่ายมีเป้าหมายอะไร อย่างพรรคการเมือง แน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดคือการจัดตั้งรัฐบาล ส่วนผู้สมัครสสเขตก็ต้องโฟกัสที่การชนะในเขตของตัวเองให้ได้ และสำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เป้าหมายก็คือการได้รัฐบาลที่ตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้ได้จริง และอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ คือเวลาที่เราฟังนโยบายหรือคำสัญญาอะไรก็ตาม เพื่อไม่ให้เราหลงไปกับคำพูดที่ดูสวยหรู ลองใช้เช็คลิสต์ 3 คำถามนี้คอยตรวจสอบดูเสมอครับ 1. นโยบายนั้นน่ะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า 2. เขาจะทำเมื่อไหร่ และ 3 ที่สำคัญมากคือ แล้วจะวัดผลความสำเร็จกันยังไง และเพื่อเป็นการสรุปทั้งหมดนะครับ มี 3 ประเด็นสำคัญที่อยากจะย้ำให้จำกันไว้เลย ข้อแรก การเลือกตั้งมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่จบในวันเดียวนะครับ แต่มันเป็นเกมที่ซับซ้อนและมีหลายด่านมากๆ ข้อ 2 พยายามอ่านสัญญาณให้ออกครับ เพราะคำพูดทางการเมืองส่วนใหญ่มักจะถูกส่งไปถึงคู่แข่ง และข้อสุดท้ายให้ลองวิเคราะห์ต้นทุนและผลประโยชน์ที่อยู่เบื้องหลังทุกข้อตกลงทางการเมืองดูค่ะ และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากๆเลยครับว่า ด้วยกติกาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันจะทำให้เกมการจัดตั้งรัฐบาลครั้งต่อไปเนี่ย มันชนะได้ง่ายขึ้น หรือว่าจะยากขึ้นกว่าเดิมกันแน่ ซึ่งก็เป็นคำถามที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับ ในขณะที่เกม End Game ของการเมืองไทยกำลังจะวนกลับมาให้เราได้ชมกันอีกครั้ง